สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆมาค่ะพี่น้องครับนี่สิพามากินปิ้งเนื้อเนาะค่ะเนื้อแดดเดียวกับตำบักหุ่งแบบลาวๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปิ้งเนื้อหอมๆเลยค่ะนี่ตำบักหุ่งตำมาแบบลาวๆค่ะพี่น้อง อืมสีสันจัดจัดคือเก่า ตำมาแบบเผ็ดนัวค่ะพี่น้องค่ะตำใส่ปลาแดกตอน ตำแบบบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้ผักมา ผักไผ่ค่ะพี่น้องค่ะผักไผ่ใหญ่กับผักไผ่น้อยค่ะผักแซ่บๆเลยเลยค่ะมื้อนี้มีสองผักสามผักกับบะเขือบะเขืออ่อนๆค่ะพี่น้องค่ะเป็นตาแซ่บแห้งมาเด้อบันแซ่บๆนำกันทายอยู่ในบ้านคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะฝนตกค่ะพี่น้องฝนตกฝนลิ่นเนาะค่ะพี่น้องอยู่ข้างนอกเมิดคืนเลยค่ะตอนนี้กะบ่ายสองแล้วยังบ่ทันหยุดตกอีกค่ะพี่น้องยังลิ่นยังแบบเป็นไปปล่อยค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆนำกันเลยเนาะค่ะบัดนี้ หอมแห้งค่ะพี่น้องค่ะหอมปลาแดกหอมย่างเนื้อเนาะค่ะนี่เป็นเนื้องัวค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเลย อืม แซ่บมาก อืม บ่ได้กินโดนแล้วค่ะ ผักไผ่หน่อย อืม แซ่บ อืม มะเขือ เก็บมาใหม่ๆเลย อ่อนดีแห้งค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้ลวกค่ะ อืม แซ่บ เมนูในวันฝนตก ขาดบ่ได้กับแม่นตำบักหุ่งคือเก่าเนาะค่ะ กินยามใดก็แซ่บค่ะพี่น้อง อืม ฉีกไปแล้ว มาเด้อค่ะ แซ่บๆนำกัน เป็นเนื้อติดมันเนาะค่ะ อืม พายุเข้าค่ะพี่น้องคะ อีสานตอนล่างจังหวัดอุบลเต็มๆเลยค่ะ เขากระติดมือ อุ่นข้าวเย็นค่ะพี่น้องค่ะ ติดมือดีแฮงโอ้ย สีกตอนปลาแดกเลย นัว ปลากระดีเนาะค่ะพี่น้องหรือว่าปลาขี้เดิดบ้านเฮาเนาะค่ะ อืม แซ่บ กรอบ แซ่บคักค่ะ เมนูวันฝนตก ออกไปข้างนอกเนี่ยลำบากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ รื้อของในตู้เย็น ออกมาเฮ็ดกิน อืม อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะ อาจจะได้ยินเสียงฝนแน่เนาะค่ะ ถ่ายฝนหยุดบ่หยุดกับพี่น้องครับพอเศร้าตกแล้วก็ เป็นแบบว่าลิ่นเนาะค่ะพี่น้องตกลิ่นลิ่นนะคะพี่น้องบ่เศร้าจ้าเถื่อตั้งเถื่อก็เป็นไปปล่อยค่ะพี่น้องคะนั่นแหละค่ะมื้อนี้ก็มาในเมนู ตำบักหุ่งย่างเนื้อเนาะค่ะย่างเนื้องัวค่ะพี่น้องค่ะ เนื้องัวแดดเดียวค่ะหอมหอมค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะกสิขอตัวลาละค่ะก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่แก่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องนั้นได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะ